สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
ะ
Wanmai ThaiPBS นะครับ เราพบกันเช้านี้ 3 มกราคม 2565 พบกับผมเชอสารศรีสัจจังครับ
ค่ะ ดิฉันธิดารัตน์อนันตรกิติค่ะ
และผมวีริศหุ่นเจริญครับ
แจกความสดใสยามเช้าไม่แน่ใจว่าจะช้าเกินไปหรือเปล่าถ้าจะกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเจอกันครั้งสุดท้ายเนี่ยปีที่แล้ว
ครับ
ใช่
กลับมาวันนี้เรา3คนกลับมาสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมปี
ครับ
2565 แล้ว วันนี้เห็นฉากของเราเปลี่ยนไปด้วย
อ่า
สวยงามสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่แล้วครับแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือผู้ประกาศยังอยากเจอกับคุณผู้ชมอยู่เหมือนเดิมนะ
<laughs> ยังอยู่นะครับ ครับ
ค่ะ
<laughs>
รวมถึงเรื่องราวข่าวสารมากมายนะคะ ที่จัดแบบจัดเต็มมาให้คุณผู้ชมนะคะ ต้อนรับปี 2565 ค่ะ
ครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับแสดงความเห็นกันเข้ามาได้เหมือนเดิมดูหน้าจอโทรทัศน์ก็ได้ผ่านออนไลน์ก็ได้ทางเพจ
ครับ
Wanmai ThaiPBS ครับ
เช้านี้ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับชวนคุณผู้ชมคุยกันเนี่ยเรื่องการจราจรเดี๋ยวมี
ค่ะ
ครับ
อัปเดตกันตลอดทั้งคืนเป็นยังไงบ้างจุดไหนคุณผู้ชมขับรถเช้านี้กำลังเดินทางกลับมากรุงเทพหรือเปล่าการจราจรติดขัดหรือไม่แชร์กันมาได้นะครับยังมีอีกหลายประเด็นชวนคุณผู้ชมมาติดตามกันครับ
อืม